สวัสดีครับก็พบช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ วันนี้เราจะใช้คุณมูราตะนะครับ
大使としての意地を見せる。
กับคุณทันจิโร่นะครับ วันนี้เราจะมาปราบอสูรเนซึโกะดูนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาครับ คุณทันจิโร่ครับ คุณเนซึโกะกลายเป็นอสูรไปแล้ว เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ปุ๊บ หลบอยู่
協力して必ず勝つんだ。
คุณเนซึโกะลุกขึ้นมาครับผม อีกที ชนนะฮะ นี่ไง ชน นี่ ชน ชนอีก ชนนะครับ ปะทะ เราใช้ท่าพุ่งชน กัน โอ้โหเอาแล้ว คุณเนซึโกะ ผมจะมาช่วยคุณเองนะครับ การฝึกวิชานะครับ กับคุณเนซึโกะ มาเลย โอ้โห หลบ ออกมาแล้วครับ มาแล้ว ทำให้ตาย โอ้ ไม่โดนนะครับ หลบก่อน นี่ คุณเนซึโกะฟันเราไม่ได้ ไม่ได้เลยครับ โจมตีเราไม่โดนเลย ลื่นไหลนะครับ เหมือนน้ำจิ้ม ดูนะครับ ลบ นี่ เห็นไหมครับ การลื่นไหลเหมือนน้ำจิ้ม ทำเราไม่ได้เลย โอ้โห โอ้โห ไม่น่าประมาท อย่าประมาท ลบมาแล้ว เอาลบ โอ้โห มาแล้ว ขอบคุณครับคุณทัชชิโร่ ลบ นี่ เป็นไงล่ะครับ จะกินผมไม่ได้ง่ายๆนะครับ คุณเนซึโกะ ผมเป็นเสาหลักน้ำจิ้มนะครับ การลื่นไหลของผมอะเหมือนดั่งน้ำจิ้ม ลบ โอ้โห ไม่น่า ไม่น่าประมาท ฟันเลย ทำให้ตาย มาแล้ว ทำให้ตายที่หนึ่ง
の刑事なんだ。
น้ำจิ้มกระเซ็น มา ปล่อยน้ำจิ้มไปเลย รับไปเลยครับคุณเนซึโกะ ไปเลยครับ ผมเห็นคุณน้ำลายไหล
恥ずかしい。
นะครับ คุณเนซึโกะน้ำลายไหลนะครับ เพราะว่าน้ำจิ้ม โอ้โห โดนแล้วครับ ไม่น่าว่าคุณเนซึโกะเลยฮะ โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน โอ้ย โอ้ย โอ้โห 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 เหมือนเพิ่มพริกเพิ่มไฟลงในน้ำจิ้มของเราเลยฮะ เอาละ เอาเลยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้เล่นเรา เล่นเรา เล่นเราหนักเงื่อน ไม่ได้หรอก เอาไปบ้าง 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 เอาไปบ้างนะครับ มา
さんぼんめ開始。
มาครับคุณเนสโกะ ทำให้เขาโจมตีผมโจมตีแล้วนะครับลบโอ้โหจากด้านหลัง ลบ โอ้โหจากข้างบน เอาเลยนี่แหละ โดนเหมือนกันครับคุณเนสโกะขึ้นมาครับ โอ้โห อือหือ รับไปเลยกระบวนท่าที่สอง กระบวนท่าไม้ตายที่สองน้ำจิ้มเต็มถ้วย มาแล้วครับอันนี้น้ำจิ้มเต็มถ้วยแล้วท่าไม้ตายที่สองรับไปเหมือนท่าไม้ตายที่หนึ่งเลยนะครับเพียงแต่เปลี่ยนแค่ชื่อ มา
ともない。
นะปุ๊บมาแล้ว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 โอ้โห จะเอาบ้างสิเอาโอ้โห ทันทันจิโร่มาแล้ว มา มาครับ เอาบ้างสิตีหัวนี่มา มาครับมาครับมาเลย โอ้โหปะทะกันอืม มา รบไม่โดนอีกนี่นี่ไง เอาไป จะถึงท่าไม่ตายที่สามได้ไหม มา หลบนะครับ ไม่
油断さえしなければ
สู้ครับสู้โอ้ยโดนแล้วไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวนะหลบก่อน ท่าไม่ตายที่สามนี่มา
鬼殺隊の刑事
น้ำจิ้ม หลากหลาย นะครับเจอน้ำจิ้มสี่ภาคนะครับ ท่าไม่ตายสุดท้ายแล้วเอาไปเลย เอาไปเลยครับ
勝負あり。そこまで。
恥ずかしい。
เรียบร้อยนะครับ
俺の勝ちだ。
ในสุด
冷や汗だらだらだけど。
ก็สามารถเอาชนะคุณเทสโกะตอนเป็นร่างอสูรได้แล้ว ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะขอบคุณและสวัสดีครับ